ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ แปดร้อยแปดสิบห้า งานเลี้ยงในวัง ตอนที่สี่ ในขณะเดียวกัน เล่ยเฉินก็กำลังจะลุกขึ้นเดินตามไป แต่เล่ยหยวนดึงแขนเสื้อเขาเอาไว้ น้องรอง เจ้าทำอะไร เล่ยเฉินก็ขมวดคิ้วถามเจ้าอ้วนเล่ยหยวน เล่ยหยวนก็พูดเสียงต่ำว่า เสด็จพี่ฉลาดออกปานนี้ น่าจะเข้าใจสิ่งที่เสด็จพ่อพูดอยู่แล้วสิ ในเมื่อเสด็จพ่อตั้งใจจะให้น้องสี่ได้พูดคุยกับจินเสียให้มากขึ้น มันก็จะดีกว่านะ ถ้าเสด็จพี่ไม่ไปขัดขวางความต้องการของเสด็จพ่อน่ะ ข้ารู้ว่าท่านสนิทสนมกับสำนักศึกษาเฟิงหัว ถึงแม้เสด็จพี่จะต้องเสียอูเสือให้น้องสี่ไปสักคน ท่านก็ยังมีคนอื่นๆอีกไม่ใช่หรือไงล่ะ เล่ยหยวนเคยเห็นพลังของอูเสือมาแล้ว แต่ที่องค์จักรพรรดิพูดในวันนี้ ว่าเขาอยากเห็นอูเสือกับเล่ยฟ่านได้พูดคุยกันให้มากขึ้น นั่นก็แสดงว่าเสด็จพ่อของพวกเขาพูดออกมาชัดเจนขนาดนี้แล้ว เล่ยเฉินก็หรี่ตาลง เขาหันไปมองบนบัลลังก์และเห็นว่าองค์จักรพรรดิดูไม่มีสมาธิเอาซะเลย เพราะสายตาขององค์จักรพรรดิกำลังมองไปยังอูเสืออย่างไม่ตั้งใจ เล่ยเฉินก็คิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจล้มเลิกความตั้งใจเดิมของตนเอง และนั่งลงดื่มแก้กลุ้มใจ เล่ยฟ่านเดินมายืนอยู่ข้างๆอูเสือ เขามองอูเสือยิ้มๆและพูดว่า จินเสีย เจ้าคิดว่างานเลี้ยงวันนี้สนุกหรือเปล่า อูเสือก็นิ่งเงียบไม่พูดอะไรสักคำ เล่ยฟ่านก็ดูจะเคยชินกับนิสัยเหินห่างเย็นชาของอูเสือแล้ว และไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก ทว่าในตอนนั้น ขณะที่เล่ยฟ่านตั้งใจจะถามอูเสือต่อไปอีก ทหารจากนอกวังคนหนึ่งก็เข้ามา กราบทูลฝ่าบาท ท่านมหาอมาตย์มาพะยะค่ะ เมื่อได้ยินดังนั้น องค์จักรพรรดิก็ดึงสติกลับมาอย่างรวดเร็ว เขากำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่พอสายตาเหลือบไปเห็นอูเสืออย่างไม่ตั้งใจ เขาก็รีบพูดขึ้นว่า อืม ข้านึกขึ้นมาได้ว่า จินเสียยังเด็กอยู่นี่นะ คงไม่สนุกกับงานเลี้ยงที่น่าเบื่อแบบนี้หรอก ลูกฟ้าน เจ้าเป็นองค์ชาย ต้องทำหน้าที่เจ้าภาพที่ดีให้กับจินเสียนะ อีกอย่าง การแสดงแบบนี้ คงไม่ใช่รสนิยมของเขาหรอก ทำไมเจ้าไม่พาจินเสียไปเดินเล่นที่สวนล่ะ ปีนี้เราเพิ่งจะปลูกต้นเบญจมาศใหม่ที่นั่นนะ คำแนะนำอย่างกระทันหันขององค์จักรพรรดิทำให้ทุกคนในงานเลี้ยงรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ทหารเพิ่งเข้ามารายงานว่ามหาอมาตย์มาถึงแล้ว แต่ทำไมองค์จักรพรรดิถึงไม่สั่งให้ทหารพาแขกเข้ามา แต่กลับบอกให้เล่ยฟ่านพาจินเสียไปเดินเล่นในสวนแทน นั่นจึงทำให้ผู้คนในงานเลี้ยง ต่างก็เก็บความสงสัยเอาไว้ภายในใจ มีเพียงผู้เยาว์ที่ยังเด็กและใสซื่ออ่อนต่อโลกจากสำนักศึกษาธงศึก และสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรเท่านั้น ที่แอบอิจฉาอูเสวีย ที่องค์จักรพรรดิแสดงความโปรดปรานออกมาเช่นนั้น องค์จักรพรรดิจัดงานเลี้ยงยิ่งใหญ่ขนาดนี้ให้แล้ว ยังจะเป็นห่วงว่าเด็กอย่างจินเสียจะเบื่อ พร้อมกับสั่งให้องค์ชายสี่เล่ยฟ้าน พาจินเสียไปเดินเล่นรอบๆวังอีก ถือว่าเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น อูเสียก็พยักหน้าตอบรับทันที ไม่ปฏิเสธคำแนะนำขององค์จักรพรรดิเลยสักนิด เล่ยฟ้านก็เหลือบมองเล่ยเฉินอย่างผู้ชนะ พร้อมกับเดินนำอูเสียออกไปจากงานเลี้ยงด้วยรอยยิ้มเริงร่า เมื่อทั้งสองคนเดินออกมา อูเสียก็เห็นร่างที่สง่างามของคนผู้หนึ่งอยู่ข้างนอก เขาเป็นชายที่ดูดีมีเสน่ห์มาก ดูเหมือนจะอายุยี่สิบต้นๆ สวมชุดคลุมยาวสีเทาเงิน ใบหน้าอันงดงามของเขาเหมือนกับพระจันทร์อันสว่างไสวบนฟากฟ้า แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของอูเสวยก็คือ ผมของชายคนนั้น ผมสีเงินถักเป็นเปียยาวลงมา มัดเอาไว้ด้วยสายรัดสีเทาเงิน ใบหน้าของเขาประดับด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนบางๆ เมื่อเขาเห็นอูเสวยกับเล่ยฟ้าน เขาก็มองมาด้วยแววตายิ้มยิ้ม แต่ไม่ได้พูดอะไรออกมาสักคำ หลังจากอูเสวยกับเล่ยฟ้านเดินออกมาแล้ว ชายผมเงินที่ยืนอยู่หน้าประตูก็ถามขันทีน้อยที่ยืนอยู่ข้างๆเขาว่า ผู้เยาว์ที่เพิ่งออกไปพร้อมกับองค์ชายสี่เป็นใครหรือ ขันทีผู้นั้นก็ตอบไปตามความจริงว่า เขาเป็นศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัว มีชื่อว่าจินเสีย เป็นแขกที่ฝ่าบาททรงเชิญมางานคืนนี้ หืม เด็กคนนั้นคือจินเสียงั้นหรือ ชายผมเงินพูด พร้อมกับยิ้มออกมา จากนั้นก็เปลี่ยนทิศทางการเดินออกไปในทันทียอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ แปดร้อยแปดสิบหก งานเลี้ยงในวัง ตอนที่ห้า เมื่อเห็นว่ามหาอมาตย์กำลังเปลี่ยนทิศทางการเดินไป ขันทีคนนั้นก็รู้สึกสับสนวุ่นวายและลุกลี้ลุกลนขึ้นทันที เขาจึงเรียกไล่หลังชายผมเงินไปว่า ท่านมหาอมาตย์ ท่านกำลังจะไปไหนขอรับ พระจันทร์อุตส่าห์ส่องสว่างให้เห็นภาพอันงดงามเช่นนี้ ข้าจะทำให้มันผิดหวังได้ยังไง เจ้าไปรายงานองค์จักรพรรดิเถอะว่า ข้าจะไปงานเลี้ยงช้านิดนึง พูดจบ ชายผมเงินก็หันหลังจากไปโดยไม่หันกลับมามองอีก หลังจากนั้นไม่นาน ข้ารับใช้คนหนึ่งก็ออกมาจากงานเลี้ยง เพื่อถ่ายทอดคำสั่งขององค์จักรพรรดิที่ให้เชิญมหาอมาตย์เข้าไปร่วมในงานเลี้ยง แต่ทว่ามหาอมาตย์ได้ออกไปแล้ว เลยฟ้านก็เดินนำอูเสือไปที่สวน ส่วนงานเลี้ยงก็ยังคงดำเนินต่อไป ในสวนจึงว่างเปล่าไม่มีคนอยู่เลยสักคน โคมไฟแขวนห้อยเอาไว้ทั่วทุกแห่ง เมื่อรวมกับแสงจันทร์ก็ทำให้บริเวณนั้นสว่างไสว ตอนนี้ยังไม่ถึงฤดูใบไม้ผลิ ยังเป็นฤดูหนาวอยู่ เมื่อไม่กี่วันก่อนก็มีหิมะตกหนักในเมืองหลวงแคว้นหยาน หิมะสีขาวปกคลุมพื้นที่มากมายทั่วเมืองหลวง และในส่วนของวัง หิมะบางส่วนบนพื้นก็ถูกกวาดไปแล้ว แต่บนกิ่งไม้และยอดไม้ยังคงมีหิมะปกคลุมอยู่ แสงจันทร์สะท้อนหิมะสีขาวทำให้สวนสว่างไสวไปทั่วในยามค่ำคืน ศึกประลองวิญญาณจบแล้ว จินเสวีย เจ้ามีแผนอะไรต่อไปงั้นหรือ เลยฟานถามยิ้มยิ้ม ตอนเดินมาที่นี่ เขาพยายามหาโอกาสชวนอูเสือคุยอยู่สองสามครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองมากนัก และแน่นอนว่าความอดทนของเขาใกล้จะหมดแล้ว สายตาของอูเสือก็กวาดมองพืชพันธุ์ต่างๆในสวน เนื่องจากมีบัวหิมะอยู่ในตัวนาง นางจึงมีสัมผัสที่ไวขึ้น และสามารถรับรู้ได้ถึงชีวิตของพวกต้นไม้ แม้ว่าในสวนของเมืองหลวงแคว้นหยาน จะดูธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่นางก็สามารถสัมผัสได้ว่า ภายใต้หิมะสีขาว มีพืชพันธุ์ที่ไม่ธรรมดาซุกซ่อนอยู่ในสวน ต้นไม้พวกนั้นให้พลังวิญญาณได้มากพอสมควรเลย แม้ว่าจะเทียบไม่ได้กับบัวหิมะ แต่ก็ยังดีกว่าต้นไม้อื่นๆอยู่มาก องค์ชายสี่ถามทำไมพะยะค่ะ อูเสือก็รีบตอบกลับ เลยฟันก็พูดด้วยรอยยิ้มว่า ในหลายปีที่ผ่านมา หลังจากศึกประลองวิญญาณจบลง คนที่ได้อันดับต้นๆ ถ้าไม่เลือกกลับไปสำนักเพื่อศึกษาต่อ ก็หาที่ไปที่ดีกว่าให้กับตัวเอง จินเสวีย เจ้าแข็งแกร่งถึงขนาดนี้แล้ว ทั้งๆที่มีอายุเพียงเท่านี้ ข้าเชื่อว่าผู้คนที่อยากให้เจ้าไปอยู่ด้วย คงมีมากมายเป็นแน่ ถึงแม้เจ้าจะปฏิเสธข้อเสนอของข้าหลายครั้งแล้ว แต่ข้าก็ยังอยากชวนเจ้าอีกครั้งนะ เจ้าจะมาเป็นเพื่อนร่วมเรียนของข้าได้หรือเปล่าล่ะ ข้าไม่อยากเห็นคนที่ข้าอยู่ด้วยแล้วสบายใจตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเห็น ต้องแยกจากไปไกลเช่นนี้จริงๆ หลังจากพูดจบ เลยฟานก็ถอนหายใจออกมา ราวกับรู้สึกหดหู่อย่างมาก อูเสวยก็นิ่งเงียบอีกครั้ง แต่สายตาของนางลอบพินิจพิจารณาใบหน้าของเลยฟานอย่างละเอียด สิ่งที่เลยฟานพูดก่อนหน้านี้ จุดประกายความสนใจของนาง นางแน่ใจว่าใบหน้านี้ต้องไม่ใช่ใบหน้าเดิมของเลยฟานเป็นแน่ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความเชี่ยวชาญของอูเสืออยู่แล้ว จึงไม่ยากที่นางจะมองทะลุการปลอมตัวของเล่ยฟาน การปลอมแปลงใบหน้าแยกออกได้สามประเภท วิธีที่หนึ่งคือ สิ่งที่นางทำอยู่ ปกคลุมใบหน้าเดิมของตัวเอง เพื่อเปลี่ยนหน้าตาให้เป็นอย่างที่ต้องการ วิธีที่สองต้องทำร้ายเส้นเอ็นและกระดูก เพื่อเปลี่ยนแปลงใบหน้าด้วยวิธีแก้ไขปรับเปลี่ยนโครงสร้างกระดูก ส่วนวิธีที่สามจะคล้ายกับของหัวเหยาที่ใช้วิธีเคลื่อนย้ายกระดูก แต่พวกเขาไม่ได้ควบคุมการเปลี่ยนกระดูกด้วยตัวเอง ทว่าต้องผ่านการใช้ยาเพื่อแปลงโฉมชั่วคราว ในสามวิธีนั้น วิธีแรกถือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ก็ถูกค้นพบได้ง่ายที่สุดด้วยเช่นกัน ตราบใดที่รู้วิธีปลอมแปลงใบหน้าสักเล็กน้อยแล้วก็ พวกเขาก็จะสามารถหารอยตำหนิได้ อืม ส่วนวิธีที่สองนั้น อูเสียเชื่อว่า เนื่องจากเลยฟ้านเป็นลูกแท้ๆขององค์จักรพรรดินี นางคงไม่อยากให้เขาต้องผ่านวิธีเจ็บปวดทรมานเช่นนั้นหรอก นอกจากนั้นแล้ว เลยฟานเองก็ยังเด็กมาก โครงสร้างกระดูกของเขายังไม่โตเต็มที่ ถ้าให้เขาผ่านมีดหมอตอนนี้ ก็ไม่ได้รับประกันว่า พอโตขึ้น หน้าตาของเขาจะเป็นอย่างที่พวกเขาต้องการ